ทำหน้าตานี้ไม่ดูน่ากลัวแต่ดูแสนคูณ <laughs> จะดูสปริงเกอร์นะ โอ้โห ว้า <laughs> แสนคูณ กำลังนอนอร่อยอร่อยเลย นอนลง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  นอนลงเลยนอนลง เออคุณนอนลงเลยนอนลงนอนลง เร็ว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  กำลังนอนสบายเลยนะคะ มีคนมาเรียกว่าให้ไปทำงาน ถึงเวลาทำงานแสนคูณนอนหลับเฉยเลยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ขาก็กราบสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ แม่ เอฟ ซี อาจจะเห็นนะคะช่วงแรกนะคะ แสนคูณหลับ นอนหลับนะคะ พอเขาเรียกว่าไปทำงาน แสนคูณตื่นเลย กินอ้อยอิ่มตื่นเลยเว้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปทำงานได้แล้วครับ ไปทำงานได้แล้วแสนคูณ อืมผมยังกำลังอยากนอนอยู่เลยแม่ อืม แสนคูณต้องไปทำงานต่อนะคะไปรับงานต่อ นะคะรอติดตามชมคลิปเราด้วยนะคะ ค่ะขณะนี้ลูกชายของเราก็ได้เดินมา ทำงานแล้วนะคะ หลังจากที่นอนเยอะๆกินอะไรนั่นมั่วแล้ว อย่าไปเดินเหยียบหญ้าเขาทำไม ดูนะคะ วันนี้มากับใครเอ่ยวันนี้มีคู่มาปะเนาะ วันนี้มากับพี่ชายนะคะพี่ชายแสนคำ นะคะแสนคูณมากับพี่ชายนะคะวันนี้ เรามาดูความแตกต่างกันนะคะตั้งแต่ หนึ่งขวบยันถึงสามขวบแล้วโอ้หกขวบแล้วนะคะตอนนี้สามขวบเพิ่นวะ ว่าพี่กับน้องของเขานะคะมาทำงานร่วมกันรอบนี้นะคะใครจะใหญ่โตกว่ากัน นะคะ อือหือ เดี๋ยวเราไปพบเจอกันตอนที่อยู่กับพี่ชายเลยนะคะ เออ <laughs>
ไม่ได้กลัวช้างนะกลัวควาน ควานมันเสียงดังครับ อย่างนี้เลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ จัดพื้นที่แล้วนะคะกำลังทำการซ้อมนะคะว่า ต้องเล่น ฉากไหนบทไหนนะคะ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็รอ พี่ทีมงานนะคะ จัดพื้นที่จัดสถานที่ก่อน ว่าลูกชายของเราจะได้อยู่ในบทไหนนะคะ <laughs> โอ้โหแสนคูณแสนคูณทำอะไรลูก ฮะ แสนคูณทำอะไร เออเขาชอบนะคะ เล่นน้ำเสร็จก็อยากเล่น ในพื้นที่ยาน่าจะเป็นสไลเดอร์ได้นะคะ ตอนนี้ <laughs> คือควานของเรานะ จัดชุดเด็ดมากๆเลยนะคะ วันนี้ โอ้โอ้ <laughs> เสื้อฟิตเกินไปนะ <laughs> พ่อควานแสนคำเสื้อฟิตเกินไปนะคะ ตอนนี้ ดู นะคะ พี่แสนคำ น้องแสนคูณ
เอามองกับเอามองกับเตอะหอมมะนาวพี่กับซอยต้นกล้วย
อืมมีฉากแล้วนะคะ ตอนนี้
ยุง
เดี๋ยว เดี๋ยวรอเข้าฉากเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ดูนะคะ นี่คือการถ่ายการเล่นน้ำ การโปรโมทของเรานะคะ โปรโมทโครงการสงกรานต์ช้างนะคะ <laughs> ไม่สิเล่นอีหลีบนนะ <laughs> เออ พี่แสนคำหน้าตานี้ไม่ดูน่ากลัวแต่ดูแสนคูณ
อ่ะยังกลัวเลยญี่ปุ่น
<laughs> สะดุดสปริงเกอร์นะ ดู <laughs> อีกอีกอีกไปอีก โอ้ดูดู นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ดูนะคะความน่ารักของ อืม นี่คือการ วันนี้รับบทนะคะ เป็นนักแสดงช้างนะคะ แสนคูณ การเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ โอ้โห โอ้แสนคูณร้อน แสนคูณเขาร้อนนะแม่แม่ เอฟ ซี โอ้ยอาบน้ำให้พี่แสนคำด้วย นะคะตอนนี้ โอ้โห โอ้โห นะแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะส่งใจ นะคะมาอาบน้ำกับ เด็กๆได้นะคะ ก็ติดต่อแม่ควานมาเลยนะคะ จะพาไปอาบถึงบ้านเลยนะคะ อืม <laughs>
ฝากติดตามช่องน้องแสนคูณแฟมิลี่ด้วยนะครับ
พี่กับน้องตีกันแล้ว อืม นะคะ ตอนนี้
ถ่ายจะเอานะถ่ายจะ
โอ้โห โอ้โห พี่กับน้อง ทำอะไรกันไม่รู้นะคะ <laughs> นะคะ
เอามายืนมามุกเขามาเล่นนะ
ตอนนี้ก็ดำเนินการ อีกช็อตหนึ่งนะคะ อีกฉากหนึ่ง
โอ้ยไอ้นายคน มองตัวมาเยอะมองว่าคือ เออนะคือเออ
<laughs> แต่คุณไม่ได้เป่าน้ำนานแล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี เอ้ยเอ้ย <laughs> เออ โอ้ เอามาเล่นกับช้างหรือน้องช้างเล่นเองเนี่ย นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ดู <laughs> แสนคูณโดนเขาอาบให้อย่างเดียวนะคะ อาบเองด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> นะตอนนี้โอ้โหการถ่ายทำวันนี้นะคะ รู้สึกว่าน้องๆช้างเปียกเต็มๆเลยนะคะ รู้สึกว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ดูแสนคูณฮึดเอ้ยจึงงึดจึงงึดจึงฮึดเอ้ยจึงงึดจึงงึดจึงงึดเออเออเออ แสนคูณชอบสิ่งนี้นะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะแสนคูณชอบสิ่งนี้นะคะ ดูดู โอ้โห
โอเคครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห วันนี้ถ่ายเสร็จช็อตเดียวรู้เรื่องนะคะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เด็กๆของเรา เด็กๆของเราเสร็จแล้ว อ่า เล่นน้ำเสร็จผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ โอ้โห ดู
อายุวันโนสุขังเกียร แล้วหอดบ่ยัง
<laughs> แสนคำ ดูแสนคำกับแสนคูณนะคะ ดูแสนคูณ
ก็คุยแปลง
<laughs> ดู
อ่า
โอ้ยสวดเอ้ยอยากเรียนหยาเขาพังเลยอีหยังอันนี้
อ่ะ นั่นเนี่ยอะไรนะ
อะไรแสนคำ พี่ชายกับน้องชายนะคะมาทำงาน
Thank you
ขอบคุณครับเอาพี่ควาน
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ดู แสนคูณทำอะไรหน่อยอย่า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 พังของเขาเลยลูก โอ้ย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 ไปจะไหนลูกม้วนบ่ ฮะ ไปเรื่อยอารมณ์เสียล้ำน้ำไม่ถึงเหรอ
น้ำไม่ถึง
โอ้โหนี่ได้น้ำอาบให้อีกวะนี่ นะคะโอ้โห สร้างกระเทยทั้งครู
เอ๊บ เอ๊บ
โอ้ยพ่อต้อง
เอาลงมา เอาลงมา
<laughs> เขาสิหายเอาได้ลูกเรียนยาเขาพังเบิดแล้วนั่น
มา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  มา
<laughs>
มาลามาไทยมองนี่เด้อเช้าลูกหัวใจสร้างมามองนี่ลูกมามา
อาบน้ำ อืม
มาบักง่ายเด้อเสียเงินนั้น
<laughs> ดูพี่ชายนะ <laughs> แสนคูณเป็นไรเยอะฮะแสนคูณ หนูเป็นไรลูก
มามาลูกมา
จะกลับบ้านแล้วนะผมจะกลับบ้านแล้วแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ห้าสิบบาทนี่
มา
เอาเขาถ่ายบ่เขาบ่ถ่ายดอกเบิ่งสู้แล้วย่างเมื่อยแล้วหอบ
โอ้ยแสนคูณของเราโอ้โอ้
กี่เฮ้ย
ครับลูก
กล้วยเสียกล้วยที่
หืม
โอเคนะครับ
มือ เออไปเพื่อน
วันนี้เสร็จแล้ว หนึ่งหนึ่งคลิปนะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปเรากลับบ้านกันแล้ว
ไป
มาบักสวัสด